สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกคนมาชมน้องฮิปโปโปเตมัสนะครับที่สวนสมเด็จนะครับที่วิทยาลัยเกษตรนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้บรรยากาศวันนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยก็มาถึงบริเวณนะครับก็มีรูปน้องฮิปโปนะครับ นี่กับคุณแม่นะครับเนี่ย นี่ สวนสมเด็จก็จะมีดอกนะครับ ดอกลำดวนงามๆสวยๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ นี่ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปนะครับ ทางด้านใน สวนสมเด็จนะครับวันนี้ ก็จะมี คุณแม่คุณลูกนะครับ น้องๆนะครับพากันมา ชม เป็นยังไงครับอันข้างในเห็นเห็นเห็นฮิปโปป่ะครับ เห็นบ่ครับ
ค่ะ
เป็นตาฮักบ่เป็นตาฮักบ่
ตาหากอยู่แต่ว่าเพิ่นท่านไหนใหญ่แห้งขันใหญ่
โอ้ ยังยังมาท่านใหญ่เนาะครับ
จ้าสองสามเดือนสินาเบิ่ง
บ่มาจากอำเภอใดครับเนี่ย
อุทุมพรจ้ะ
อุทุมพรบ่ครับโอ้ขอบคุณครับนี่มาจากอุทุมพรพิสัยครับคุณผู้ชม นี่ นี่ครับที่สวนสมเด็จก็จะมี น้ำพุสวยๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มีน้ำพุสวยๆมีสวน สาธารณะนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ มีต้นลำดวนด้วยนะครับทางเข้ามา มีขายเสื้อด้วยเนาะ มออีแดง มีขายเสื้อด้วย อ่าเดี๋ยวต้องถาม ถามพี่ๆ เป็นจังไงครับ อ่าตาฮักบ่ครับน่ารักไหมครับ
ค่ะนะฮักค่ะ
บ่ตอนนี้ได้ซื้อแล้วบ่ครับ ได้ชื่อหรือยัง
ยังครับยัง
ยังไม่ได้ชื่อบ่ครับตอนนี้
น้องๆเรียกหมูเด้งครับ
อ๋อน้องๆก็เรียกหมูเด้งนะครับ
น้องอะไรคะ
น้องอะไรครับ
เห็นฮิปโปไหม
น้องน้องฮิปโปน่ารักไหม <laughs> เนี่ยครับมากันเป็นครอบครัวเลยครับ นี่
อุ้ยพ่อนี่เจอแล้ว
นี่ครับคุณผู้ชม วันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นพันๆคนอยู่นะครับมาชม ครับ
มามา
เจอน้องฮิปโปไหมครับ เจอฮิปโปน้อยไหมครับ
เจอไหมคะ
นี่ <laughs> เนี่ยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็บรรยากาศดีมากๆเลยครับที่บริเวณสวนสมเด็จนะครับ เห็นฮิปโปหน่อยป่ะโอ้ครับ เนี่ยผมจะเดินเดินทางนี้นะครับเพื่อที่จะ พาคุณผู้ชมมาดูน้ำพุสวยๆด้วยนะครับเนี่ยครับบริเวณ สวนสมเด็จนะครับ ว้าวนี่ น้องๆก็พากันมาดูฮิปโปนะครับ น้องฮิปโปน่ารักไหมครับข้างใน อยู่ข้างในเนาะนี่ครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับคุณผู้ชม มาดูฮิปโป ก่อนจะดูฮิปโปก็มาให้อาหารปลาก่อนป๊าดมากันเยอะเลยครับ ผมผมถามความรู้สึกได้ไหมครับ รู้สึกยังไงที่ได้ได้มาชมฮิปโปวันนี้
ค่ะ เยอะค่ะ
รู้สึกยังไงครับ เป็นคนศรีสะเกษบ่
คนศรีสะเกษค่ะ
เป็นคนศรีสะเกษค่ะ
อืม
ก็ดีค่ะ
ครับ <laughs> ก่อนจะไปดูฮิปโปนะครับ ก็มาดูปลาก่อนนะครับ มาดูฮิปปลาก่อน มีปลาด้วยนะครับ ถ้าจะเป็นปลาสวายนะครับ ตัวใหญ่ๆว้ายน้องๆครับ มาดูฮิปโปกัน
ด้านนั้นอันนึงแหละเต้ลงไปมันนั่นน่ะไม่สนใจเลยเยอะเยอะเนี่ย
ครับ คนมาดูเยอะเนาะครับวันนี้โอ้เยอะเนาะ
ค่ะ เยอะค่ะ
เป็นวันเสาร์ด้วย
เยอะมากข้างในแน่นเลยค่ะ
เยอะมากเลยครับ อันนี้มาทั้งครอบครัวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> เห็นเห็นฮิปโปไหมครับ น้องเห็นฮิปโปไหม
เห็นไหม เห็นไหม เห็นฮิปโปไหมคะ
เห็นไหมคะนี่น่ารักไหมคะ
น่ารัก
โอ้อาหารปลาหรืออาหารคนครับนี้
อาหารคน
อาหารคนครับ บรรยากาศที่สวนสมเด็จครับคุณผู้ชม มีน้ำพุสวยๆด้วย อืม ก็เชิญชวนนะครับ ชาวศรีสะเกษแล้วก็เนี่ย ชาวต่างจังหวัดด้วย อุ้ยคุณผู้ชมครับมีเต่าด้วยครับ เต่าภาพน้ำเหรอครับ อันนี้ อืมเต่าภาพน้ำครับว้าว
เห็นไหมคะ
โอ้
เนี่ย
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ประชาชนนักท่องเที่ยวก็เดินทางมาดูเรื่อยๆนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ได้มาดูฮิปโปวันนี้ครับ น่ารักไหม
ตื่นเต้นน่ารักค่ะแต่แต่ไปเห็นมันหลับพอดีก็เลยไม่ได้ดู
ตื่นเต้นเหรอครับ อ๋อเขาหลับอยู่เนาะอ๋อเขาหลับอยู่นี่ครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
บริเวณนี้นะครับ ในช่วงเดือนช่วงเดือนมีนานะครับคุณผู้ชมก็จะมีการจัดงานอ่าเนี่ยเทศกาลดอกลำดวนบานนะครับ ที่ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นโรงละครโรงละครท่ามกลางธรรมชาตินะครับ มันเหลือเชื่อจริงๆนะครับว่ามีต้นลำดวนเป็นห้าหกหมื่นต้นนะครับ เป็นยังไงครับ อันฮิปโปตาหักบ่ครับ
ตาฮักอยู่ครับ
บ่ครับเพิ่นเห็นว่านอนหลับบ่ครับ
ครับ มันก็อยู่กับแม่มันก็นอนหลับครับ อยู่ใต้น้ำแหน่ อยู่บนบกแหน่
อ๋อย่างไปอีกไกลบ่ครับ
ไกลเติบครับ
ไกลเติบเนาะอ่าไกลเติบครับคุณผู้ชมนี่ครับ บรรยากาศบริเวณที่ทางเข้ามานะครับอันนี้ บริเวณทางเข้ามาดูฮิปโปนี่จะเป็นดงลำดวนนะครับ มีต้นลำดวนห้าหกหมื่นต้นเลยครับ นี่วันนี้คาดว่าน่าจะสองสามพันคนอยู่นะครับนี่ครับคุณผู้ชมนี่บรรยากาศของคนที่มาเชียร์น้องฮิปโปโปเตมัสนะครับอันนี้ เป็นฮิปโปพันธุ์ใหญ่เนาะไม่ใช่พันธุ์แคระนะครับ ได้ถ่ายรูปกับฮิปโปไหมครับ
ไม่ค่ะ
ฮิปโปหลับบ่ หลับอยู่เนาะเออตอนนี้หลับอยู่ครับ
หลับเลย
หลับทั้งแม่ทั้งลูกพะนะนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งเห็นกลางวันนะครับ ว่าดงลำดวนนี้ ใหญ่มาก โอ้ครับผม มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ท่ามกลาง ธรรมชาติ นะครับ ไม่มีใครมาปลูกไว้นะครับ อันนี้เป็นต้นลำดวนที่ ขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ มาถึงก็ถ่ายลงถ่ายรูปนะครับ กับน้อง ฮิปโปนะครับ นี่มาทางครอบครัวเลยนะครับอันนี้ นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมากันเป็นครอบครัวนะครับ พ่อแม่ลูกเดินทางมา มาชมน้องฮิปโปโปเตมัส
ดำน้ำ ดำน้ำอยู่
อืม
ไม่ได้ไปหรอกตายาตาพาไป ให้มันหลบของเล่น
อี พี ที่หนึ่งครับคุณผู้ชม ผมเดินเข้ามาน่าจะประมาณ หนึ่งกิโลเมตรแล้วนะครับตอนนี้ เห็นเห็นฮิปโปไหมครับ
ฮิปโปตะ
ฮิปโปเจอไหมครับ
มาโตตะ
อ๋อ นอนอยู่
เห็นแต่หัวครับ
เห็นแต่หัวเหรอครับ
เห็นแต่หัวฮิปโป
อืม
อยู่กับลูกมัน
ครับ
<laughs> นี่ครับคุณผู้ชม ป๊าดข้างใน นี่ครับประชาชน นักท่องเที่ยวก็ เดินทางนะครับมาชมนะครับ เห็นฮิปโปบ่ น้องเห็นฮิปโปบ่ครับ เห็นนี่ อันนี้มาบทครอบครัวเลยครับมาจากอำเภออะไรครับอันนี้ โพธิ์ศรีสุวรรณพุ่นนะครับป๊าด ติไปตามเบิ่งพญานาควังบาดาลพุ่นละโพธิ์ศรีสุวรรณพี่น้อง มาเรื่อยๆครับ โอ้วันนี้ ว้าวดงลำดวนกว้างใหญ่มากครับคุณผู้ชม ถ้าลุ้นกับผมนะครับก็เดินมาประมาณ น่าจะประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับเดินเข้ามาข้างใน เจอฮิปโปไหมครับข้างใน
เจอค่ะ
เจอ
ครับรู้รู้สึกยังไงบ้าง รู้รู้สึกยังไง เห็นเห็นแล้วรู้สึกยังไง
ปกติ
ปกติบ่น่ารักไหม
ก็
ตัวใหญ่
ไม่สิตัวเห็นแต่ปากมัน
ตัวลูกไม่เห็น
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ
มีชื่อหรือยังครับตอนนี้ ได้ชื่อหรือ
ไม่แน่ใจอะค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีชื่อหรือยัง
อ๋อ ครับ อยู่ศรีสะเกษหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะอยู่สุรินทร์ค่ะ
อยู่สุรินทร์โอ้เป็นคนสุรินทร์เหรอครับ
ค่ะ สุรินทร์ค่ะสุรินทร์ของแท้ค่ะ
อยู่อำเภออะไรครับนี่ อยู่อำเภออะไรครับ
อยู่ซีขอค่ะ
อยู่ศรีขอรภูมินะครับผมไม่ใช่คนสุรินทร์นะ
ค่ะ โอเค
เอ่อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม มีพี่เขาร้องเพลงให้น้องหมูเด้งศรีสะเกษด้วยนะครับ นี่นะนี่ครับถึงแล้วเนี่ย นี่คือ อี พี ที่หนึ่งครับ พาคุณผู้ชมมา เราจะหยุด อี พี ที่หนึ่งไว้ที่ประตูทางเข้านะครับ ประตูทางเข้า อ่า เรียกว่าเป็น อ่า สวนสัตว์นะครับ อี พี ที่หนึ่ง ฝากทุกคนทุกท่านติดตามนะครับ เดี๋ยว อี พี ที่สอง จะตามมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ